สัมภาระ
ด้วยกระเป๋าเสื้อผ้า
โอ้ก็ไว้เพิกบ่ได้
เวียนหัว
บรรยากาศดีมากค่ะ อย่างมืด แต่เราก็มีแฟลช
โอ้จ้าบ่งว่ากระเป๋ามันเปียกว่ะ
จะไปเหลืออะไรนี่
ใส่ขึ้นเอา
อันนี้จะทำเมนูอะไรเนี่ย
ตำตำซั่วปะ
ตำซั่วเตรียมวัตถุดิบเอาไว้ผึ่งลมเอาไว้อย่างนี้เลยแล้วมึงจะตำตอนไหนเนี่ย
นี่แหละอีกห้านาทีก็ตำแล้วห้านาที
ฮะ
วิธีแคมปิ้ง
อันนั้นอันนี้ทำตำถั่วด้วยเหรอคะ เมื่อกี้จะทำตำซั่วแล้วก็ทำตำถั่ว
มันจะกลายเป็นตำมั่ว
ฮะ
สรุปผัวกูจำไม่เป็นนะเนี่ย
มันจะกลายเป็นตำมั่ว
สรุปทำอะไร อันเนี้ยทำตำถั่วก่อนใช่ไหมแล้วค่อยทำตำซั่วใช่ไหม
หืม
ใช่
อืม
เออ กูนึกว่ารวมกันกูกูไม่กินตำถั่วไง
ตามมีตามเกิด
เป็นลูกหมือเฉยๆนะวันเนี้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นลูกมือสมใจเพราะพรุ่งนี้เป็นอาหารแบบอาหารแบบหลายอย่าง
อาหารอะไรบ้างมีอะไรบ้างพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็จะมีแกงเขียวหวานแต่มันทำยากไงผักอะไรยังไม่ได้หั่นยังไม่ได้อะไรมันเข้าใจไหม
อ๋อ เออ
เออ จะมานึ่งข้าวอีกค่ะ
เออ
น่าจะอาจจะมีตำไม่รู้แกงเขียวหวานแต่มันเดี๋ยวมันจะไม่พอ
เมนูแรกก็คือนึ่งปลาใกล้สุกหรือยังเนาะนึ่งไว้กี่ชั่วโมงแล้วนี่
อุ้ย
ยังไม่ถึงชั่วโมงใช่ไหม นี่มันเริ่มมันเริ่มแบบ มันเริ่มหอมแล้วแหละ แต่ก็ร้อน <laughs> ร้อนนะเนี่ย ปิดไฟก่อน
ไม่ได้คนนะตำ
ช่วยช่วยกันดีจังเลยวะ
เอาก็มันจิเจ้าจะสิกาถือก้นสิเข้มปานใด
เอาแสบบัว
อืม
มันเป็นยังไง
หวานไม่เค็ม
ยัง ยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลย
ฮะ
ใส่น้ำปลาก่อน น้ำปลานิดนึงบ่ะหวานจะใส่หวานทำไมวะก็คือมันเยอะไปปะเพราะเรามีปลาร้าอยู่
ใส่ไปเลย เสือใส่น้ำตาลเนี่ยยังไม่ได้ใส่น้ำตาลใส่ยัง
ใส่แล้ว
ใส่น้ำตาลปี๊บ
ก็ใส่ปลาร้าอีกทีเนี้ย
เอาใส่ปลาร้าลงไป
เอาเด็กแกะ
แซ่บๆนัวๆ
ยังไงวะมาชิมก่อนชิมก่อน
โอ้ยตำบ่เป็นดอก
โอ้ยแต่เค็มพอก่อน
แบบนี้บ่
เอาคน
คน
คนเดียวเป็นมานั่งแจ๊ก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 อยู่
เปรี้ยวพอดีอยู่บ่
เปรี้ยวแล้วนะ เค้กมึงชิมสิ ปากคนนอกเป็นไง
ชิมน้ำมันถึงจะได้รู้
ไหน ชิมน้ำอยู่แล้วเพราะว่าเนื้อเค้กไม่กิน
นะคะ ของจริงนะคะ
เค็มไหม
มันก็เริ่มอร่อยแล้วนะ
อร่อยไหม
เริ่มอร่อยแล้วนะ
เริ่มอร่อย
แต่ว่าไม่อร่อย
ไม่เพิ่นก็มาชิมสิว่ามันเค็มหรือยัง ถ้ามันไม่เค็มก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปอีก
ใส่อีกไหม
เนี่ย รสชาติอย่างเงี้ยอร่อยแล้วนะ อืม มันเริ่ม มันเริ่มแบบนัวขึ้นนิดนึงแล้วอะ
เออเอออร่อยละ
เอาที่
โอเคอันนี้นิดนึงนิดนึง
อืมแสดงว่าชอบกินรสชาติเดียวกัน
ใช่ไหมมันต้องนัว
เยอะไป นี่ตรงไหนใส่ซ้ำเก่าเลยนะมันก็จะเข้มในบัดโอ้ย
เออสร้างมันถอเข้มกับเข้มตอนนั้นตัว
บกะเลย
เอาถ้วยมา มาใส่
เอา
ตอนนี้มัน
ชิมอีกรอบนึง
ไม่ไม่ อืม
อืม
พอปะวะสองจับ
อ๋อหรือจะเอาอีกอะ
ไม่รู้แล้ว
เอาอีกก็ได้นะ อีกจับหนึ่งเนาะ
เอาอีกเหรอ อีกจับเนาะ
อืม
มึงกินอยู่ใช่ไหม
ผมไม่เอาเผ็ดมากนะคะ
ไม่เหลือ
เมื่อกี้ชิมนี่เริ่มเผ็ดแล้วนะเมื่อกี้ไม่ชอบกินเผ็ดละติ
อืม
กินเผ็ดหมดบ้านนี่แหละค่ะ
มีแต่กูกินไม่เผ็ดอะ
อืม
ตามเลยค่ะ
ตอนนี้หน้าตาลองนะ
เป็นตาแซ่บบ่
อืมหัวกูคนปรุงนี่จะอร่อยอยู่นะ
อืมมีผัวแล้วเหรอ
มีแล้วค่ะ
อุ้ยมีแล้วจริงๆเหรอคะ
ใช่ มีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วค่ะ ชิม
มีทำไมคะ
ชิมเค้กอยากมีค่ะ
ทำไมไม่รอเพื่อนเลย
ไม่รอค่ะ เพื่อนไม่มีสักทีค่ะ เช็คชิม
เดี๋ยวนะ ไม่มีชงมีช้อน
แป๊บนึง
โอ้ยล่วง
ใส่ใบได้ไหมผักเขาเรียกผักขึ้นช่ายฝรั่งอะไม่ใช่ ผักชีฝรั่ง เป็นไง
อืม
พอยัง
น้ำเขียวน้ำเขาอยู่เลยครับ
พอแล้วก็พอ
อุ้ยมันน่าจะมีน้ำอีกนิดนึงนะ มันกินน้ำเข้าไปหมดเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ซบน้ำปลาร้าใส่ลงไปเดี๋ยว
น้ำเป็นขวด
มือตำในตำนานนะคะ อันนี้คือน้องมือตำของจริงนะคะ บุคคลนี้
มันเห็นไหมอะ
เห็นใส่จานเนี่ย
เห็นหน้ากูอยู่ใช่ไหม
เห็นมือกู
ทำไมแฟลชมันไม่ออกวะ
ไม่รู้เนี่ยหาใบเขาเรียกใบยัง
เดี๋ยว
ใบขึ้นช่ายขึ้นช่ายยังเอ้ยบ่แม่นใบฟักชีฝรั่ง
พอเราใส่ปลาร้าเราก็ต้องใส่มะนาวลงไปอีกนิดนึงไงมันคืออย่าง
มันก็ปลาใส่ตำขนม
ตำข้าวปุ้น
แม่น
บอกว่า
อืม ใช่แล้ว มันต้องเป็นอย่างนั้น
ประมาณนี้ก็ได้
เดี๋ยวพ่อ นี่เสร็จแล้ว
มาวางเลย
ตำซั่วเมื่อกี้ที่เรางมๆซาวๆทำ
เออเอาไปไว้ฝั่งนั้นดิมันเจ็บ
น่าอร่อยนะมีผลไม้ด้วย
เอามาไว้เอามาไว้มันจะตก
ไม่ไม่มีลำบากอะแคมป์เนี้ย
ทำอะไรอ่ะ อย่าเอา
อืมว่าว่าว่า
อืมเนื้อสวยอะปลา
จานใหญ่มาก
กินกับข้าวเจ้าร้อนๆ
เอาจานมาใส่ยังครับ
แล้วก็น้ำจิ้ม
เช็ดปลาบ่ บ่ต้องหรอกบ่ต้องบ่ต้อง
สุดยอดสุดยอด
นี่เห็ดเห็ดอยู่ข้าง
อืมมันมีคนอยู่นะมึง
ใช่ อันนี้น้ำใช่ไหม
น้ำ
พรุ่งนี้เราจะไปน้ำตกกันใช่ไหม
อืม ใช่เปิดไฟเพิ่มเพื่อน
อันนี้คือ
ตัวน้ำตกลงตรงไฟ
บรรยากาศดีมาก
ก็มองจะเป็นหมองพระอาทิตย์หมองประเทศลาว
นี่พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันครับพ่อ พรุ่งนี้เราจะไปไหนกัน
พรุ่งนี้เราจะไปดูเอ่อดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ไปเล่นน้ำตก
มินนี่เมื่อกี้หนูไปไหนมา ไปไหนกันมา เล่นน้ำเหรอ สนุกไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไปแหล่งน้ำตก อันนี้มันแค่ลำธารไหลมาเนี่ย แต่น้ำตกอะอยู่ในนั้นพรุ่งนี้เช้าไป
ไป